สโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี ฉลองนายกและสถาปนาคณะกรรมการบริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรีโรตารี่สากล ฉลองนายกและสถาปนาคณะกรรมการบริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรตารี่เป็นองค์กรหนึ่งที่สำคัญที่ร่วมบำเพ็ญประโยชน์ทั่วไป ทั้งในเมืองใหญ่และเมืองเล็กๆ ในการพัฒนาจังหวัดราชบุรี โดยอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี เป็นองค์กรภาคเอกชนที่ทุ่มเทและเสียสละในการช่วยเหลือสังคม ภายใต้อุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อบริการท้องถิ่นและชุมชน ทั้งด้านอาชีพ ด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุข และกิจกรรมสาธารณประโยชน์
ค้ำจุนโลก วันนี้สโมสรสมาชิกโรตาเรียนทุกคนที่เข้ามาประชุมอยู่แห่งนี้อยู่ในห้องนี้ล้วนเป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจ เป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์อันอเนกอนันต์เพื่อสังคม ผมรู้สึกชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบปะกับสมาชิกโรตาเรียนทุกท่านที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจเพื่อสังคมเพื่อชุมชน ซึ่งทำให้สังคมนี้มีความน่าอยู่สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศไทยปัจจุบัน ซึ่งต้องการความรักความสามัคคีความปรองดองครับขออนุญาตชื่นชมทุกท่านด้วยความจริงใจเป็นอย่างยิ่ง
มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมทักษะภาษาอังกฤษ พัฒนาศักยภาพแพทย์พยาบาล เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยฤทธิ์ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพิ่มทักษะทางภาษาอังกฤษ และการบริการตามมาตรฐานประชาคมอาเซียน ตามแผนปฏิบัติการโครงการ จัดตั้งศูนย์เสริมสร้างศักยภาพบุคลากร ในการเปิดเสรีภาคบริการและแรงงานฝีมือสู่อาเซียน ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลเมืองราช อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยนางประภาพรสุขเสริม รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองราชให้การต้อนรับ การจัดอบรมในครั้งนี้ ศูนย์เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยงานวิเทศสัมพันธ์และศูนย์อาเซียนศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจัดขึ้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและเพิ่มศักยภาพให้ผู้ปฏิบัติงานในธุรกิจการบริการ ให้สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้นกับลูกค้าชาวต่างประเทศได้ เพื่อเพิ่มศักยภาพทางด้านบริการที่ได้มาตรฐานสากล และเป็นการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยว่า เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชนโดยแท้จริง มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในฐานะเสาหลักทางการศึกษาของชุมชน ได้ตระหนักถึงการเป็นผู้นำในการใช้ความรู้ความสามารถทางวิชาการในการเตรียมความพร้อม และเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนและภาคธุรกิจมีความเข้มแข็ง สามารถรับมือต่อการเปลี่ยนแปลง เมื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลซึ่งกลุ่มแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ เป็นธุรกิจด้านการบริการ เป็นหนึ่งในสาขานำร่องในการเปิดเสรีภายใต้การแบ่งปันวิสัยทัศน์ด้วยอัตลักษณ์เดียวกันของประชาคมอาเซียน และนำมาซึ่งการแข่งขันอย่างเสรีในการตลาดแรงงาน ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ชนะศึกวิเศษชัย อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่คณะแพทย์พยาบาล และบุคลากรของโรงพยาบาลราชบุรี และโรงพยาบาลเมืองราชที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
เข้าประชาคมอาเซียนแล้วมันเกิดผลกระทบอะไรบ้าง นะฮะท่านทั้งหลายเนี่ยผมว่ากระทบแน่นอน และอีกอันที่สามก็เรื่องความมั่นคงนะฮะของเราเนี่ยในภาคที่เกี่ยวกับการศึกษาก็จะเป็นอีกเสาหนึ่งที่เราจะทำหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมของประชาชนนะฮะรวมถึงคน
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรี จัดโครงการสนับสนุนสถานประกอบการวิสาหกิจชุมชนโอท็อประดับ สี่ และ ห้า ดาว ในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมแพรวอาภาเพลส อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม คณะกรรมการตรวจสอบประเมิน และให้ความรู้แก่สถานประกอบการในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้โครงการสนับสนุนสถานประกอบการวิสาหกิจชุมชนโอท็อประดับ สี่ และ ห้า ดาว ในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดราชบุรีเน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าและลดมลพิษแหล่งกำเนิด หรือหลักการใช้เทคโนโลยีสะอาดมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการผลิต เป็นแนวทางที่ช่วยให้สถานประกอบการสามารถลดต้นทุนการผลิต และการลดมลพิษที่เกิดขึ้น เพื่อให้สอดรับกับการดำเนินงานของกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้การดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรี จึงได้ดำเนินงานโครงการสนับสนุนสถานประกอบการวิสาหกิจชุมชนโอท็อประดับ สี่ และ ห้า ดาว ในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี กรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม สำนักสิ่งแวดล้อมภาคที่ แปด ราชบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรี สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดราชบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี สำนักงานพลังงานจังหวัดราชบุรี วิทยาลัยเทคนิคโพธาราม และสถานประกอบการวิสาหกิจชุมชน แปด แห่ง รวมผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบ คน โดยการดำเนินงานโครงการสนับสนุนสถานประกอบการวิสาหกิจชุมชนโอท็อประดับ สี่ และ ห้า ดาว ในการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี จะมีการพัฒนากระบวนการผลิตตามเกณฑ์การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเกิดความร่วมมือ และขยายเครือข่ายการดำเนินงานของผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
จังหวัดราชบุรีเองเนี่ยนะครับถึงแม้บางสิ่งบางเรื่องเนี่ย เกิดขึ้นมาก่อนชุมชนด้วยซ้ำ อย่างเช่นเตา เผาโอ่ง นะครับมีชุมชนมีบ้านขึ้นมาภายหลัง ในปัจจุบัน พอ ควันเตาขึ้นนะครับกลิ่นออกหน่อย อยู่ในใจของพวกเรา ทุกคนไม่อยากให้มีผลกระทบกลิ่นควันไฟ สี อะไรทั้งหลายนะครับกลิ่นสีกลิ่น เสียง น้ำเหล่านี้เป็นต้น
สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดราชบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดราชบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสี่ราชบุรีนำโดยนายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดราชบุรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรี ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดราชบุรี ประธานชมรมท่องเที่ยวจังหวัดราชบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ผู้ประสานงานศูนย์ประสานงานแรงงานเกษตรจังหวัดราชบุรี พัฒนาการจังหวัดราชบุรี ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสี่ราชบุรี จัดหางานจังหวัดราชบุรี ประกันสังคมจังหวัดราชบุรี สวัสดิการและคุ้มครองฝีมือแรงงานจังหวัดราชบุรี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และแรงงานจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยการจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ ว่าด้วยการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานกลุ่มเฉพาะ แรงงานนอกระบบ แรงงานสูงอายุ และแรงงานคนพิการ เพื่อเป็นกลไกการทำงานในพื้นที่ ตามแนวทางการดำเนินงานบริหารจัดการแรงงานกลุ่มเฉพาะ ที่กำหนดให้มีการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานกลุ่มเฉพาะ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ซึ่งเครือข่ายดังกล่าว ได้แก่ แรงงานนอกระบบ แรงงานสูงอายุ และแรงงานคนพิการ รวมถึงอาสาสมัครแรงงานผู้นำชุมชนต่างๆ โดยจะกำหนดให้มีการจัดอบรมเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายแรงงานนอกระบบ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องราชาวดี โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อย คนนอกจากนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรียังได้จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริม คุ้มครองและพัฒนาแรงงานนอกระบบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้วิสัยทัศน์ แรงงานนอกระบบได้รับการคุ้มครอง มีหลักประกันทางสังคม นำสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากข่าวดังไปทั่วเกี่ยวกับบิลช็อก ค่าโทรนับหลายหมื่นถึงหลายแสน เพราะเด็กใช้สมาร์ทโฟน ซื้อเพชรเล่นเกมคุกกี้รัน เพราะบัญชี Google ไปผูกกับการเรียกเก็บเงิน ผ่านผู้ให้บริการมือถือ Carrier Billing ซึ่ง เอ ไอ เอส เป็นเจ้าแรกที่เปิดให้สามารถซื้อแอปพลิเคชัน ซื้อไอเทมได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ทำให้เด็กสามารถซื้อเพชรลายเกม ซื้อไอเทม หรือซื้อแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะเพชรเกมลาย Cookie Run เพื่อนำเพชรในเกมไปซื้อไอเทมต่างๆของเกม Cookie Run นั่นเองซึ่งกรณีเกิดเหตุบิลช็อกเพราะเด็กซื้อไอเทมหรือซื้อแอปพลิเคชันนี้เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศ หรือแม้แต่ในประเทศไทยมาแล้ว และมีโอกาสเกิดขึ้นมากบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โดยเฉพาะฝั่ง Android โอ เอส ที่การทำงานของระบบยังไม่เน้นการถามรหัสผ่านก่อนซื้อแอปพลิเคชัน จึงทำให้ซื้อได้โดยไม่รู้ตัวได้ง่ายยิ่งขึ้น และยิ่งปัจจุบันมีวิธีการให้ซื้อผ่านการเรียกเก็บเงินจากบิลค่าโทรศัพท์ ซึ่งยิ่งทำให้ง่ายขึ้นไปอีก เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตใดๆ เพียงแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ ก็สามารถสั่งให้เรียกเก็บจากผู้ใช้บริการมือถือได้แล้ว ดังนั้นก่อนที่จะส่งสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตถึงมือเด็ก ควรจัดการตั้งค่าให้ถามรหัสผ่านก่อนซื้อแอปพลิเคชันหรือซื้อไอเทมทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กแอบกดเล่นซื้อไอเทมในเกมโดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือแม้แต่ตัวเด็กเองอาจจะไม่ทราบว่ากำลังกดเสียเงินอยู่ สำหรับผู้ใช้ Android โอ เอส สามารถตั้งค่าให้ถามรหัสก่อนซื้อของทุกครั้งวิธีการตั้งค่าให้ Google Play Store ถามรหัสผ่านก่อนทุกครั้งที่จะซื้อคอนเทนต์ เพื่อเป็นแนวทางป้องกันในเบื้องต้น ในการซื้อคอนเทนต์แบบไม่ตั้งใจ หรือช่วยป้องกันบุตรหลานกดซื้อโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ หนึ่ง เข้าไปที่แอป Play Store บนมือถือหรือแท็บเล็ต Android แล้วเข้าไปที่เมนูตั้งค่าหรือ Setting สอง แตะที่เมนู Request Password for Purchases หรือต้องป้อนรหัสผ่านเพื่อสั่งซื้อ สาม เลือกสำหรับการสั่งซื้อทั้งหมดผ่านทาง Google Play บนอุปกรณ์มือถือ หรือ For all purchase through Google Play on this device จากนั้นก็กรอกรหัสผ่านและอีเมลให้ถูกต้อง หลังจากนี้หากมีการกดซื้อคอนเทนต์ต่างๆบน Google Play Store ก็จะต้องกรอกรหัสผ่านทุกครั้งแล้ว ซึ่งวิธีนี้จะช่วยป้องกันการซื้อคอนเทนต์แบบไม่ตั้งใจ หรือช่วยป้องกันบุตรหลานกดซื้อโดยความรู้เท่าไม่ถึงการได้
ท่านี้คุณก็ต้องแพ้จนตาย สิ่งที่ฝันมากมาย คงจะคล้ายเพียงฝุ่นควัน ในวันเวลาที่ลมหายใจยังมีสมองยังดี อย่าไปหนีต้องฝ่าฟัน ชีวิตนั้นสั้นจะตาย เปิดใจไปลองท้าทาย ให้ชีวิตมีแชกจำ จะย้ำให้รู้ว่าทุกความกลัว สิ่งสลัวมืดมัว เกิดก็เพราะใจสั่งการ ผลักดันตัวเองจากวันนี้ไปไม่ยอมให้แม้เปลว
ติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท HCBB ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี เชน สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด